สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับชีวิตติดทุ่นนะครับ วันนี้ก็ได้ของเล่นใหม่นะครับ มาจากร้าน Slayer นะครับ พอดีว่าผมไปซื้อของร้านเขานะครับ เขาก็ มีให้ลงทะเบียนครับ เป็นการสุ่มแจกของขวัญนะครับ ของขวัญอันนี้ผมไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าเป็นของขวัญอะไรเกี่ยวกับปีใหม่หรืออะไรสักอย่างนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจก็ ลองเข้าไปติดตามที่เพจเขาได้นะครับ Slayer Fishing ครับ ก็ได้มานะครับ ในกล่องนี้นะครับก็เป็นกล่องอะไร เดี๋ยวเราก็ มาเริ่มแกะดูกันดีกว่าครับ ว่าผมได้อะไรจากร้าน Slayer มาครับ ของใหญ่มากนะ ดูกันครับ นี่นะครับก็ให้โผล่เห็นก็นะครับ ย้ำนะครับว่าอันนี้เขาแจกนะครับ เขาแจกมานะครับ แจกมานะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูกันครับ นี่ครับ นะ หลังตรงนี้นะครับเป็นพนักพิงนะครับ แค่นี้นานาก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าผมได้อะไรมานะครับ เป็นของเล่นใหม่ของผมนะครับ ไปดีกว่า อย่าชักช้าเลย ลุยครับ อึ๊บ เอาออกไป เกะกะนะ นี่ครับ ก็ เป็นกระติกนั่งตกปลานะครับ ก็ย้ำเลยนะครับว่าได้แจกมานะครับ ไม่ได้ เสียเงินนะครับ แม้แต่บาทเดียวนะครับ ไม่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ ก็ นะเขาแจกมาครับ ก็เป็นกระติกนั่งตกปลาขนาด 37 ลิตรนะครับ ขนาด 37 ลิตร พร้อมอุปกรณ์นะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ก็เขายังไม่ได้ติดมาให้ผมนะครับ ผมต้องมาติดเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่ครับเป็นพนักพิงนะครับ ปรับได้3ระดับนะครับ ตัวนี้ อันนี้คือขึ้นสุดแล้วนะฮะก็ปรับได้3ระดับครับ นี่ครับ อันนี้ก็อยู่ที่ระดับที่2ครับ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวผมมาออกให้ดูดีกว่า นะครับเปิดได้อย่างนี้ฮะสองข้างนะครับ นี่ครับเปิดได้สองข้างเลยกระติก ก็ตัวนี้ผมก็อยากได้มาสักพักแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ยังไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวมาดูกันทีละอย่างครับ ตัวนี้เป็นฝาครับฝานั่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเลื่อนออกได้นะครับ นี่ครับเปิดได้ นะครับน่าจะไว้ใส่อุปกรณ์ใส่เหยื่อใส่อะไรเงี้ยครับ ตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับก็จะ ตัวนี้ก็มีโลสายมาให้นะครับทั้งหมด4อันนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าอุปกรณ์เขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นเก้าอี้นะครับก็ ตัวนี้ครับเปิด นี่ครับเปิดเอาน้ำออกได้นะครับ เห็นไหมนี่ครับเอาน้ำออกได้นะครับ แล้วก็ขา จะยืดได้นี่ครับ ประมาณนี้ฮะ ทั้ง4ข้างนะครับปรับระดับได้ สี่ข้างครับ มีเล็บมีอะไรมาให้พร้อมนะครับ ปรับระดับได้นะครับ4ขา นี่ฮะ ครับ นี้ก็มาดูอุปกรณ์ครับว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ นี่เลยครับสายเป็นสายสะพายครับสายสะพายยาวๆนะครับ อย่างแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้น่าจะเป็น อ๋อตัวเสียบร่มครับ ตัวเสียบร่มนะครับ ตัวเสียบร่มก็คือเราต้องมาติดเอาเองนะครับ อันนี้เขาแจกมาเป็นของใหม่นะครับ นี่นะครับสองอย่างแล้ว นี่ครับ ตัวนี้ก็ไฟฉายครับ ตัวเสียบไฟฉายนะครับมีอุปกรณ์มาให้ครบพร้อมเลยนะครับ นี่ครับราววางคัน ครับราววางคันน่าจะประมาณ 2.1 หรือเปล่า น่าจะ 2.1 นะครับน่าจะเป็นมาตรฐานทั่วไป 2.1 ใช่ไหม ใช่ครับเป็นขนาด 2.1 ครับ มีอีกนะครับ โหอันนี้เยอะมาก ก็เดี๋ยวดูนะครับผมเอาออกมาให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ตัวเสียบเราครับ พร้อมขายึดเรานะครับตัวเสียบเรา ร้อนครับ อ๋ออันนี้น่าจะเป็น นี่ครับ ถาดใส่อาหาร นะครับ วางถาดอาหารนะครับถาดเหยื่อ ส่วนอันนี้น่าจะเป็น นี่ครับปรับได้ น่าจะเป็นไอ้นี่ครับที่ใส่กระชังนะครับตัวนี้เป็นที่ใส่กระชัง นะครับ กล่องนี้นะครับนี่ นะครับ อันนี้เอาออกได้นะครับเราเอาออกจากตัวมันได้ครับ อันนี้ผมแกะดูแล้วครับ นี่ครับ แกะได้เห็นไหมครับ เราก็ปรับระดับได้นะครับ ก็มีอันนี้ครับ ปรับมาอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ เราก็ปรับได้นะครับเห็นไหมครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็อันนี้น็อตมันยาวนะครับคือเขาไม่ได้ใส่มาให้ครับเพราะว่าถ้าใส่มาก็จะใส่กล่องไม่ได้ นะครับ ในกล่องก็จะมี ตัวเจาะมาให้ครับ เจาะเพื่อที่ว่าเราจะได้ขันน็อตได้นะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นไขควงนะครับแล้วก็เป็นน็อตนะครับก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็ เดี๋ยวผมให้ดูข้างในกระติกนะครับว่าเป็นยังไง ขออนุญาตเก็บของก่อนครับ อันนี้คือ อะไรไม่รู้นะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่สติกเกอร์อ่ะนี่ครับมาครับ ใหญ่นะฮะใหญ่มากนะครับ อันนี้ผมถ่ายเป็นเลนส์วายนะครับมันก็เลยมองว่าเหมือนถังอะมันเล็กนะครับ เหมือนกระติกมันเล็กนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่เล็กนะมันใหญ่นะครับ ก็ สองมือไม่มิดนะครับ นะฮะสองมือไม่มิดครับ ก็ความจุขนาด37ลิตรนะครับก็ อันนี้นะครับ ฟรีครับฟรีจัดส่งฟรีด้วยนะครับแต่ของผมเนี่ยผมให้ น้าอ้นนะครับผู้ชายมองทุ่นแกไปส่งเหยื่อพอดีนะครับก็เลย บอกแกว่าไปแล้วก็รบกวนเอาติกกลับมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ผมก็ไปรับที่บ้านแกนะครับ ก็ที่ได้มานะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับ ก็ ถือว่าโอเคแล้วนะครับกับร้าน Slayer Fishing นะครับ ก็ ยังไงก็ขอบคุณนะครับทางร้าน Slayer Fishing นะครับ สมุทรปราการนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับที่มอบของขวัญนะครับ ดีๆแบบนี้มาให้นะครับ แล้วก็ขอบคุณนาอ้นผู้ชายมองทุ่นด้วยนะครับ ที่ไปรับของมาให้นะครับ ก็ขอบคุณนะทั้งสองคนนะครับ ขอบคุณ จริงๆครับ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็ผมก็อยากได้อยู่นะครับ กระติกนะครับ กระติกตกปลา เพราะว่าตอนนี้ผมมี เกือบครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัลลังก์นะครับ พร้อมอุปกรณ์ชุดใหญ่นะครับ เก้าอี้นะครับ เก้าอี้นั่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือผมขาดแต่กระติกนะครับ แต่ก็ได้มาแล้วนะครับ สมใจนะครับ สมใจอยากเลยครับ ก็สำคัญเลยที่สุดนะครับ ก็คือ ฟรีนะครับ แล้วก็แกก็ถามผมนะครับที่ร้าน Slayer นะครับ แกถามผมนะครับว่า ผมจะไปเอาเองหรือว่าจะให้ส่งมาหรือว่าจะให้ฝากมากับน้าอ้นนะครับ ผู้ชายมองทุ่นนะครับ ผมก็เลยบอกแกว่า งั้นก็ถ้าน้าอ้นไปก็ฝากน้าอ้นมาเลยครับ ก็พอดี แกโทรมาวันนั้นน้าอ้นก็ไปบ่ายวันนั้นพอดีเลยครับ ก็เลยได้เอากลับมาให้เลยครับ เย็นวันนั้นผมก็ไปรับมาเลยนะครับ ผมจำไม่ได้นะครับว่าวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็ อันนี้ก็มาอยู่กับผมค่อนข้างจะหลายวันแล้วครับ น่าจะประมาณสัก แต่ยังไม่ถึงอาทิตย์ครับประมาณ 3-4 วันนะครับ ถึงจะได้ทำรีวิวตัวนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะ ทุกคนนะครับ ถูกใจ ก็เดี๋ยวเราก็น่าจะได้มีโอกาสนะครับ มีโอกาสไปลองนะครับ ไปลองไปเทสกันนะครับ น่าจะได้มีโอกาสครับ เอาไว้ คลิปหน้าครับ ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ว่าคลิปไหนมันจะเหมาะสมกับ กระติก ตกปลานะครับ ก็จะดูนะครับ มีหูหิ้วมาให้ครบพร้อมเลยนะครับเนี่ย น้ำหนักก็น่าจะอยู่ประมาณสัก6 โลได้หรือเปล่า ประมาณนี้ครับ น่าอยู่ประมาณสัก6โลนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยครับสำหรับร้าน Slayer Fishing นะครับ ครับ ก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราคงต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเราจะไป นั่งหลิวกันที่ไหนครับ ก็เดี๋ยวไปรอติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ